ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำอะไรก็ติดขัด จะต้องถามซินแสให้มาดูบ้านเสียหน่อยแล้ว ซินแสคะซินแส
ไหน ใครเรียกข้า ซินแสมอกอ
ท่านซินแสคะช่วยไปดูบ้านให้หน่อยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไอ้ชา ท่าทางหมองคล้ำคงจะโดนของแรงมาสิท่า ไหนมาดูสิ บ้านนี้จะอยู่ดีกินดีได้ยังไง ขนาดหม้อหุงข้าวเนี่ยยังไม่ได้มอกอเลย หึ ปลั๊กพ่วงนี่ก็ไม่ได้มอกอนี่ ขนาดหลอดไฟก็ยังติดติดดับดับๆดูท่าก็ไม่ได้มอกอเหมือนกัน นี่มันไม่มีมาตรฐานเลย
ท่านซินแสคะ แล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงคะ
จำไว้นะ ถ้าอยากให้ชีวิตสงบสุขอ่ะต้องเลือกใช้สินค้าที่มีเครื่องหมายมอก หรือเลือกใช้สินค้าจากร้านค้าที่มีเครื่องหมายร้านมอก จงจำไว้ สินค้าดีต้องมีมอก.